เอากระสุนอุดปากมาหน่อยดิ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha เกม Rust นะครับใน Raid from Live นะครับ ตอนนี้คือ เรามีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยได้ยินเสียงลูกซองใช่ไหม
งอแง
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้มันยิงลูกซองใส่บ้านเราไม่เลิกเลย
งอแง
เดี๋ยวทุกคนดู
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ทำยาไปสักสองลัง
โอ้โหเล่นอย่างง่ายเซฟบอกเลย
หน้าโคตรผอม
เออ เนี่ยลงไปพลิกดาวได้เลยนะเห็นปะมึงเห็นปะมันยังไม่ใส่ประตูเลย
เออ
เฮ้ย
ตรวจสอบป่ะ
เอาดิ
แต่ไอเคไม่เป็นไรหรอกมั้ง อยู่บ้านแล้ววะ มีกระดาษ
เอ้ย
ไม่บ้านทีสิบ้านที เห็นด้วย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่งตายตายตาย
ตายตายหมดตายหมดตายหมด
นี่ไงสลักชื่อ
ใช่ปะ ใช่ใช่ตายหมดตายหมด
บ้านมันมี ไงได้ยิงอยู่นี่หรอ
ใช่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ โอ้โหที่นี่ยังไม่ตาย
โดน
ตาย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 
หาผมนึกว่ามันตายแล้วผมเข้าหัวเข้าตัว3 เม็ดอะมันไม่ตายได้ไงวะ
โอ้โหเล็กเล็กสแคปอีก900
ฮะ
ระวังไอ้บ้านมันหรือเปล่าระวังด้วย
ก็ดูเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
มีจุดไฟด้วยรอบเนี้ย
หมดละเอากระสุนทุกอย่างที่มีในบ้าน
เออ
หรือมันโดนของจริงจริงวะ
แล้วยิงกันซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเนี่ย
ไอ้ห่ามันก็สตีน อันนี้เอาใส่
ไอ้ยิงซ้ายขวาซ้ายขวาซิกลงซิกแซกเลยนะไอ้เวน
เฮ้ยโดนหัวหนึ่งโดนหัวหนึ่ง
โดนหนึ่งตายละ
ปะ
เงียบแล้วไปโลดไปเลยเอาเสียแล้ว
ไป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 ขึ้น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  เอาโลเกตไม่ได้ใส่
เอ้ามึงยัง
แล้วก็มาหลบปั๊มยามาหลบปั๊มยา
เอา
ยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอม
โอ้โห ไปไป
โลเกตเอาโลเกตเอาโลเกตเอาโลเกต เอาโลเกตมาใส่
เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้ทำบ้านแคมป์ไม่ตกลง
ทำก็ได้ทำก็ได้เซฟทำไว้กันเหนียว
ใครทำอ่ะ
วันไลท์
เฮ้ยทำ
พี่เล่นข้างบนให้
เดี๋ยวผมเล่นเองพี่ลงข้างล่างเลยลงล่างเลยเดี๋ยวผมเล่นเดี๋ยวผมเล่นบน
น่าจะไปพี่น่าจะมารอในตรงเนี้ย
เอาไงเนี่ยเอาขับมาแล้ว
เอง
เออพี่เล่นบนคนนึงอีก
ไปเลยไปเลย
โดนเลยโดนเลยโดน
คนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงไปนึงยิงมายิงมา
โดนเลยโดนเลย
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย
ไป ไปพี่ไป
เอาเหรียญไหนอะ
เลฟังไงเนี่ยเลฟังหินเนี่ย
นี่ตรงข้างล่างเลยเนี่ย
เลประตูไม้นะ
เพื่อนจะได้เห็นเราด้วยบ้านนู้นอ่ะได้ครบได้เออ
ประตูไม่ได้วะ ต้องเจาะไอ้นี่วะกำแพงวะประตูไม้ไม่ได้วะ
เจาะให้มันสองให้เจาะให้มันโดนสองอันไงก็เจาะให้โดน
เฮ้ย เอานะเอานะ
ลุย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 
แล้วก็เสดาลงเรา
ผมอีกแล้ว
ประตูไม้ประตูไม้ประตูไม้
ประตูไม้เหรอ
ยิงโดนสองอันเลยเอ๊ะ
เออ เอากระสุนปืนยิงเอากระสุนปืนยิง
มันเปิดปะเนี่ยเอ๊ะ มันเปิดลงข้างล่างมันเปิดลงข้างล่าง
ต้องยิงลูกนึงวะ
อ่ะ เราเอากระสุนปืนยิงเอากระสุนปืนยิง
ผมดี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 
พี่เกือบหัวลั่นแล้วเมื่อกี้
ผมดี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 
อ้าวถึงเลยเหรอ
ถึง
ถึง
ยัง
ห้องบิวแล้วเอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เอาไงเนี่ยเฮ้ย
เลบนไหม
นี่ มาดูนี่พี่มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
เลบนไหม
ไอ้เสือบุก
เอาไงเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
ดูกล่องนี้ดูกล่องนี้
บนดีกว่าบนดีกว่าบนดีกว่าขึ้น
โอ้โห
ให้ดู
เลยขึ้น
เอา
คนก่อนดูคนก่อนดูคนก่อน
ขึ้นนอน
ไอ้เหี้ยนะก็ขึ้นเลย
เก็บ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 ขึ้นไปข้างบนเลยพี่เก็บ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 ขึ้นไปข้างบนก่อนเก็บขึ้นไปข้าง
ขึ้นนอนขึ้นนอนขึ้นนอนเลยขึ้นนอนเลย
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
บนก่อน
อะไรของมันวะ
เออ เก็บขึ้นไปข้างบนก่อนเก็บขึ้นไปข้างบน
อะไร อะไรอะไรอะไรของมันวะกู
ไปไปไป
นี่พี่เอากล่องนี้เอากล่องนี้เอากล่องนี้เอากล่องเออนั่นแหละเอากล่องนั่นแหละไป
มันอยู่บนเขามันอยู่บนเขา
มาดิขึ้นฮอมาขึ้นฮอมา
เดี๋ยวผมเข้าให้เดี๋ยวผมเข้าให้
เฮ้ยขึ้นไปเล่นข้างบนหน่อย
เขา 200เขา200
ไอเซฟพี่อยู่กับเองก่อนดีกว่าเผื่อ
เขา200 นัวหน่อย
การพลาดการพลาดการพลาด
ขึ้นมาเจาะเลยลงมาเจาะเลย
อันนี้ พี่ว่าอันนี้ว่าพี่ว่าอันนี้บิวใช่ปะ
เออมันมีชั้นล่างอีกนะชั้นล่างของ
ไปลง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 ไป
easy deep
ยังเยอะเลย
easy deep
แต่ easy ดิบก็อันนี้อยู่นะน่ากลัวอยู่นะ easy ดิบอะ
มันน้อยใจพวกคุณนะเด็
ไหนตรงไหนอะเซฟ
ของมันมา
เนี่ยผม
นี่แล้วพี่ลงมาลงมาลงมา
เอาตรงไหนแล้วแต่พี่อะ
ตามผมมา
อ๋อนี่พี่ดูแลถอยไปถอยไปถอยไปออกมามายิงนี่ดีกว่า ยิงมุมเนี้ย
เจาะพื้นเลยเหรอ
เออเจาะพื้นลงไปเลย
อ้าวพี่ต้องหลบ
เอ้ยลงมานี่มานี่ ฝั่งนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเอาซันเฟอร์ออกมาก่อนดิ
ว่าไงครับนะ
เอาไว้นั่นเลยเอาไว้นะ
ดูดิ
เอาตันเฟอร์เดี๋ยวพี่จิกอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
เออ
เอาซันเฟอร์เอาซันเฟอร์มา
เดี๋ยวผมจะเอาตันเฟอร์ยิง
ขอบคุณที่ 15ดาวครับผมจากสแน็คแจ็คไอเสือบุก
ห้าลูก
เอาไปไหนเอาถือพี่ถือออกไปหน่อย
นะมันยืนอยู่ข้างบนเห็นเปล่า
ไหนวะ
เอานั่นเก็บไปหน่อย
190บนหินไง
เอาเลยยิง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 เลย
เอาแบ่งกระสุนขอกระสุน
หมดยัง
ยิงไปเลยหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงไปเลย ตันเฟอร์ลังมึงอะ
จอร์จ
โอ้ว้าว
อยู่นิ่งๆเลยให้เรายิง
ได้อะไรไหม
อะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งไม่ยิงต่อยิงทะลวงโค้งไปข้างล่าง
ไม่ใช่
พี่โอน
ไอ้มันเปิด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 มัน
ล็อกด้วยนะล็
ขอกระสุนทองนิดนึงแ
เปิดมันเปิด
อกทางขึ้นด้วยนะ
บ่งนิดนึงแบ่งนิดนึง
อะไรนะ
โอเค
กระสุนทองกระสุนทอง
ระวังมัน
อย่าโดนอย่าโดน
เดี๋ยวไม่ไอ้นี่มาว่ะ บ้องจะสวนมา
พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่พี่ล็อก
โอ้โหกูจะแตกนี่
วิ่งเลย
เฮ้ย เตียงขอยิงก่อนขอยิงบ้องลูกนึงขอยิงบ้องลูกนึง
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งยิงยิงไปทางขวา
โดนดังสืบเลย
ดังสึกเลย
พี่ลงนะพี่ลงนะ
ต่อ
ดังสึกเลย
พี่ลงก่อน
ลงไปลงไป
ไม่
ลงเลยลงเลย
ลงไปพี่
ลงไปใครขึ้นมา
พี่ลงก่อน
เจอบิวยัง
หมดหมดเคลียร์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 
เจอบิวปะ
เจอบิวไหม
เฮ้ยบิวอยู่ไหนวะ
ชั้นนี้เหรอตรงนี้เหรอใช่ชั้น
เอ้ย
เฮ้ย
บนไหม
บิวเก่ามันอยู่นี่
เอาชั้นบนแน่เลยชั้น
อะไรวะ
โอ้หิน
บนชั้นบนชั้นบน
โอ้หิน
ไม้โอ้
ไม้โอ้คอม
ขวามาบนขวามาขวามา
โอ้นักประดาน้ำชัด
แบบนั้นหน่อย
ขึ้นกันบนพี่กระดาษนั้นน่ะกระดาษนั้นน่ะ
กระดาษไหนวะนี่เหรอฝั่งนี้เหรอ
เออฝั่งนั้นแหละเราตรงนี้
โอเค
พี่จะเดินขวานะ
โห
เออ
ใช่ไหมน่าใช่ผมว่า ทีเดียวแล้ว
บิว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 
สวยพี่มาแล้ว
เอา เดี๋ยวหาบิววางก่อนหาบิววางก่อนหาบิววางก่อน
ยิงลุงยิง ยิงไงนะ
มีไม้อยู่หลังนึงอะทำไม้ก่อนวาง
เตรียม
ไอ้ทำบิวก่อนทำบิวก่อนเอามายัง
ทำมาแล้ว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 
ยิงเลยบด
วางที่เดิมนะวางที่เดิมนะบิวอ่ะ
วางที่เดิมเลยวางที่เดิมเลยก็ได้
โอ้หินนี่ไงหิน
AMZ นี่
โอ้ nice
หินเนี่ยหินข้างล่างมันอีกรังหนึ่งอ่ะ
เออล้อแพงได้แล้วบ้านมันเห็นปะผมบอกนานแล้วเดี๋ยวมาหินบ้านมัน
ไม่พี่อีกเนี่ยเหลือกระดาษสองอันน่ะเก็บดิ
ตลาดตรงไหน
นี่ไงของมันเนี่ยเนี่ย
เสาหน้าเราเสาหน้าเราตัวนึง
ได้
เออเดี๋ยวลงมา
เซฟเซฟเซฟ
ฮะ
เอ็งขึ้นไปใส่ประตูให้เรียบร้อยก่อน ประตูทางลงมาเดี๋ยวเผื่อแม่งวินขึ้นมาเนี่ย
โอเค เดี๋ยวผมไม่ได้กันผมไม่ได้กัน
พี่จอยอีกกระลาดไม่ห้องของวะเนี่ย
ได้ออกมาออกมาออกมา
เพิ่งจอดเพิ่งจอดผมว่า
ไหน
จอดเลยจอดเลย
อันนั้นทางขึ้นเซฟอันนี้ทางขึ้นโบ๊ทอันนี้ทางขึ้น
ไม่ยายา ขึ้น
อันเนี้ยทางเข้า
แล้ว
เนี่ยกระดาษอีกกระดาษอีกอันนึงอ่ะอ๋อ
หมดแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวกระลาดไหนสุด
ไม่ยังไม่หมดกระดาษในสุดกระดาษในสุด
เอานะยิงกันนะ
โอเคโอเคโอเค
ยิงเลย
ทางเข้าเนี่ย
ไม่ใช่ทางเข้าทางขวา
ไหน
แตกยัง
มาไหน
ไม่ยิง
ไหน
ห้องของ
มาเถอะ
คุณเนี่ยทาน
ฐานเพียบเลย
โอ้
เดี๋ยวกูฆ่า
โอ้กำลังเรียนกำแพงเลยว่ะ กูเรียนเลยแล้วกัน
เอ้ยทำอะไรขึ้นไม่ทำอะไรขึ้นไม่
ไป นี่ไปก่อนล็อตแรกล็อตแรก
ผมสแต็กไม้อยู่แป๊บนึง
เฮ้ยบ้องมา
แล้วไปยิงฮอไป
วอต
กูบอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
ยิงฮอ
เอาไปนะบอยไป
หายแล้วยิงฮออีกแล้ว
เอามายิงหอใหญ่เฮ้ย
ยิง
แล้วไม่ไปขับหนีอ่ะเฮ้ย โอ้โห
ใครอยู่ข้างบนน่ะขับดิ
มันอยู่ไหนอะ
ไม่ทันแล้ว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  โอ้ แล้วก็ไม่ขับหนีสักคนหนึ่งนอ
นะบอยผมลงข้างบนไม่ได้ยังไม่ได้กดป้อมปืน
โอ้ดูยืนดูฮอกันที่ผาย
ผมจะเพิ่มไปขับแล้วพี่เลือดผมน้อย
แล้วบอยไปส่งผมที่แบนดิตเดี๋ยวผมซื้อหอใหญ่ครับ
เอาตัว
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวพี่ซื้อหอใหญ่ไปให้
หอเล็กมา
มาไหน
เนี่ยบนบ้านเรา
อะไรพวกเรา
ฮอเรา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 
เอากลับก่อนเอากลับก่อนซันเฟอร์เยอะ
เอ๊ะมาจอด เอาเดี๋ยวผมทำไม่นี่ให้เอามาจอดข้างบนจะโดนยิงอีกเปล่า
มาข้างหลังมาข้างหลัง
ไม่จอดข้างล่างได้จอดข้างล่างน่ะ
จอดข้างล่างโดดลงไปเลย
ตอนนี้ใครของเยอะใครของเยอะ
ไปเลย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 
ลงไปดิ
มีบ้องมา
เฮ้ย
แล้วไป
จัดนี่ไงมันมาอีกแล้ว
ลงไป ลงไปลงไปนี่เลยลงไปทางหลังบ้านลงไปทางหลังบ้านเลยตามมา ค่อย
ลงไปทางพี่อีกเลยเหรอ
เออลงมานี่ลงมานี่อยู่มาอยู่ตรงชั้นยิงเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะชั้นยิงอ่ะมาชั้นยิง
เฮ้ยใครเปิด
เอ้ย ไม่ลงข้างบนไม่ลงข้างบนผมยังไม่ได้กด
ประตูให้หน่อยประตูให้หน่อย
ตัวไหนอะ
ประตูข้างบนดาดฟ้าเนี่ยจะลงไปข้างล่าง
แล้วว่าส่งผมบัณฑิตหน่อย
ไม้เต็มตัวเลย
ลงมาดิ
ลงมาลงมาลงมานี่นี่นี่ตามพี่มา
ติดหอ รอดปะ
รอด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 
220ตัวหนึ่งแล้วก็
แล้วว่าส่งบัณฑิตหน่อยบัณฑิตแคมป์
ตัวหนึ่ง
เช็คเตามันหน่อยพี่เช็คเตามันหน่อย
ไม่มีเตาไม่มีพี่เช็คแล้ว
ว่ายน้ำบดว่ายน้ำเดี๋ยวต้องเอาเรือขับมา
เดี๋ยวเอาเรือไปให้เดี๋ยวเอาเรือไปให้
เฮ้ยมันเข้ามาได้นี่ ตัวมันแตกอะพี่จิก
ใช่ไง
มันแตกอะ
กูรีบหนีออกมาก่อน
ปิดดิมีรั้วเปล่ามีรั้วก็ปิดเลย
มีเดี๋ยวลงไปลงล่างเหรอ
ลงไปปิด
บอยต้นไม้นะบอย
ดูถูกผม
โอ้ คุณขับอย่างเงี้ย
นี่ดูบ้านดิ
เฮ้ยเฮียบ้านใครวะเนี่ย
บ้านไหนแม่งมายิงเราไวะไอ้เหี้ย
เอาปะล่ะน่าจะอยู่ข้างหลังแถวนั้นแหละ
ผมไม่ได้กดบิว
เออ
โอ้โหดูป้อมปืนข้างบน
ใครกดบิวลงมาหน่อย
ลงมา
ไปฮอว่ายน้ำกลับท่านผู้ชม
กดลงมาหน่อยใครกดบิวแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง ผมเก็บของในบ้านที่มันเป็นถุง
เรือรับหน่อย
ส่งผมนี่ที่ซื้อฮอที่ซื้อฮอ
โอ้เรือจะพังแล้วเฮียไปเอาเหล็กไก่นี่มาซ่อมเลย
ไป
ผมโดดเหรอผมโดดนะ
เรือนี้มันขับมาอยู่อีกเหรอเนี่ย
เออ
ไปเลย หินเต็มบ้านอ่ะน่าจะได้รั้วล้อมเลยแหละรอบเนี้ย
ใช่ใช่ไอเอาเหล็กเอาเหล็กมีเหล็กป่ะ พี่มี
มีหอบ้านเก็บมีอีกลำนึงเลยพี่เก็บมีอีกลำนึง
ไม่มีเลยพี่
เออเอาฮอไปรับเพื่อนอีกอะลำนึงอะ
ใคร
จอดข้างล่างเลย
ใครกดพี่แล้วลงมาหน่อยครับลงมา
ไปเลยนะบอยนะบอยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเราไม่ได้ผมเก็บของกัน
ทีมงานนั่งดูฮอระเบิด
ผมจะขับแล้วพี่ผมขับไม่ได้เลือดผมโลมันโดนมันซัดมาสองตัว
ขอครับ
เยอะโอเค
แล้วเราค่อยบินไปดูบ้านมันที่หลัง
มีคนวิ่งมาเหรอ
เอาเหล็กไว้หน้าบ้านก่อนแล้วกันนะ เหล็กกับหินน่ะ
มันมีกล่องอยู่จอใส่ได้เลย
เออกูใส่ละ
หินอยู่ใต้ทางขึ้นนะเมื่อกี้ไปใส่
ข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มี
ได้แล้วพี่
ไปโบ๊ทไป
แล้วนึงพี่หากล้องใส่ไม้ก่อน
ที่นี่ตัวลง
โบ๊ทเองเอาบันไดมาเพิ่มได้ป่าวะเราต้องแปะขึ้นไปข้างบนวะ
มีอยู่3 อันพอไหม
น่าจะพอ
ใหญ่มาให้แล้วเอาหอใหญ่มาให้แล้ว
โอเคพี่โอเค
ตามไม่ได้
เรือดีกว่าไหม
ไม่เดี๋ยวจอดข้างล่างจอดหลังเดี๋ยวกูจอดเองจอดรู้ว่าจอดตรงไหน
ให้พี่เอาไปบ้านไหนเนี่ย
เอามานี่ก่อนพี่เอาบ้านนี้ก่อน บ้านหลักเอาบ้านหลักก่อนเดี๋ยวผมไปขับไปจอดให้
พี่เก็บกล้องยัง
เก็บแล้ว
โอ้ยบอสเรากระสุนมาเพิ่มให้พี่หน่อยดิ
ไหนพี่หินเห็นมี
บันได
เอาพี่ไป
อ๋อกูอันนั้นพี่มาใช่ไหมผมไปแล้ว
โอเค
โอนหน่อยละกัน
อะไรของน้าเนี่ย
ผมลืมเก็บของ
อย่าหอไม่ระเบิดด้วยตกจากข้างบน ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
ให้มันเดินมานะมาประตู
โอ้ดูนี่มันดิ
ว่ามันยังมีหินเลยปะวะ
นี่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปขนของกันต่อแล้วก็ดู บ้านน่าจะใกล้เสร็จแล้วบ้านเราอะ
เอาฮอใหญ่มาจอดหลังบ้านได้
จอดเลยพี่จอดเลยจอดเลย ขึ้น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 
กำลังไป
หมดยังหมดยัง
3 คนเหรอไป จอดล่างบ้านมันได้ไหมพี่
พี่ต้องมาส่งเองข้างบนก่อนแล้วพี่เตรียมโดดนะพี่จะไม่อยู่นิ่ง
ได้
ถามมันบันไดพอเหรอวะพี่
กูหมายถึงว่ามึงอยู่ข้างบน
ถึงพี่จะขึ้นมาไง
เออเดี๋ยวกูก็รออยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ้ทำไมมันแปลกๆแล้ววันนี้
ลงได้เปล่าลงได้เปล่า
ไป ได้ละ
ลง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 
ไป
ขึ้นก่อนนะ
ป้าพันธมิตรมันเหรอวะ
เออเฮ้ยเฮียตรงนี้ไม่กล้าเห็นเยอะเนี่ย
ยิงคุก
แอบก่อน
เพื่อนหรือเปล่า
ป้ามันกระหลาดเยอะจังวะ
แอบก่อนแอบก่อนเอาหอแอบ
มันรวยเร็วแปลกๆว่ะ
เร็วเกินไปป่ะ
ผมวิ่งลงมายิงทีละตัวยิงทีละตัวเลยอ่ะ
มันรวยเร็วแปลกๆอะครับ
เอายาโดนหรือเปล่า
ไม่เกินนะ
เฮ้ยมึงโหแทนที่มึงจะเอาซากคอเอาออกไปหน่อยเนี่ยตรงเนี้ยให้มันติดอะ
ไม่เป็นไรวันนี้ฮิวโก้กอดนอนกอดบิวเนี่ยใช่ไหม
ฮิวโก้ ฮิวโก้ไปแล้วฮิวโก้ไปแล้ว
หลับแล้วหลับแล้ว
ยังไม่หลับยังไม่หลับดีอยู่
ในชุดธรรมดาน้ำเอาไปเซ็ตดีกว่า โอ้ปืนพวกปืนลูกซองแม่งเต็มเลย
ถ้าแม่งได้ raid บ้านเราคืนนั้นแม่งคงลูกซองยิงเราตายทั้งหมดอะ
<laughs> เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวเหรอมึงเปรี้ยวเหรอมึงยิงกูหน้าบ้านเปรี้ยวเหรอ
ฟังออฟฟังออฟ
ใครวะ
ยิงยิงอยู่ได้ยิงไม่อยู่
คนเห็นนะครับคนเห็นนะครับ
ผลคอมเพนเนนต์เต็มตัวของผมอะ
ของเต็มตัวครับ
ไอ้บ้านมันก็ไม่มีโต๊ะสามนี่มันเอากระสุนดำมาจากไหนวะ
อาจจะมีอยู่มั้ง
มาจากออยมั้ง
ก็อุตส่าห์เนาะ เก็บไว้เรียนก็ดีอยู่แล้ว
มันล็อกไม่ได้ โก้ เรา
ถามอีกหลังนึงตรงเนี้ย
ไปไปไปเดี๋ยวหินมันสแต็กกำแพงหมดรีบไปเถอะ
ใครมาใหม่อะครับ
ใหม่อีกรอบหนึ่ง
อะไร
ลงมาหน่อยครับลงมาหน่อยครับ
ตัวสองก็เอามา ตัวสองก็เอานะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอเคทุกคนครับหลังนี้ก็เคลียร์นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันหลังหน้าใน
ขุดไหนบอสขุดมา
Raid from Live ครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันครับผม
ได้ร้อยดิ เอ๊ะ
โอเคนะครับแล้วก็มาถึงหลังที่2นะครับเป็นบ้านในแอ่งหัวใจนะครับผมซึ่งบ้านหลังนี้มันอยู่ใกล้ๆกับบ้านเรามากนะครับในเซิร์ฟเวอร์คูณ2ที่ผมเล่นอยู่นะฮะ แล้วก็มันยังสร้างบ้านไม่เสร็จนะครับพวกเราก็เลยจะมาตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับคือจะมา raid บ้านมันก่อนนะครับตอนแรกคิดว่ามันออฟไลน์นะครับแต่ว่ามันก็ยังอยู่บ้านนะครับสวยเอาเข้ากำแพงนะเอาเข้ากำแพงนะ
โอ้โห กระดาษแม่งโคตรเยอะ มันเปิดมันปิดมันเปิดแล้วมันปิดไว้นะ
ปิดกระลาด
แตกไหม ขึ้นมาข้างบนเหรอ
พี่คอยลบหน่อยนะ
อยู่ข้างล่าง ข้างล่าง
ลอง
ไปต่อ
มันไล่ปิดกระลาดข้างล่างหมดอะ
ยิงบ้องส่วนมา รออย่าเพิ่ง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 
ต่อกระดาษเลย
เฮ้ยมันอยู่ซ้ายพี่บอสมันอยู่ซ้ายพี่ มันอยู่ตรงห้องนี้ตรงห้องโต๊ะสอง
ซ้ายไหน อัดเข้าไปดิ
มันกำลังปิดกระลาดอยู่
ไม่มีหลายตัวนี่ใช่ไหม
นี่เอเคใครนี่เอเคใคร
ยังอยู่ปะ
นี่ของผม อยู่ข้างบนหัวพวกพี่เลย
ตอนไหนพี่ตอนไหน
มันกำลังขึ้นมา
มันขึ้นมาข้างบนแล้วขึ้นมาข้างบนแล้ว
ใช่เลยเหรอ
เข้าไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา ที่บ้านมันโล่งจังวะ
เอ้ยแล้วบิวอะบิวอยู่ชั้นบน
เออเจาะขึ้นบดเจาะขึ้นเจาะขึ้น เจาะขึ้น ตรงนี้ตรงนี้ ระวังด้วยระวังด้วย
มันอยู่ไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
มันอยู่บนหัวกูนี่แหละกูว่า
ชั้นไหนไม่รู้นะ
ทางขึ้นบ้านแม่งอยู่ ซ้ายเราเนี่ย
โอ้โหมันอยู่นี่ดีกว่า
เซฟใต้เหรอ
พี่ เอ๊ะพี่ผมได้นะ
มันตาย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  มันตายแล้ว ยิงต่อเลยผมยิงมันตายแล้ว
จ่อขึ้นจ่อขึ้นจ่อขึ้น ไอ้บอยพี่บุ๊ทไอ้บอยพี่บุ๊ทก่อน
เฮ้ย
เชี่ยบ้านมันยังไม่มีที่อะไรเลยนะเว้ยเนี่ย
ก็มาเอาปืนที่ไหนมายิงเราอ่ะ
ก็มึงดูตัวสภาพมันแต่งตัวดิเฮีย
ถ้า SMG อ่ะกับ AK ผมได้ AK มากระบอกนึง
มันอาจจะซุกไว้ก็ได้แบบ
มีอะไรไหม
แล้วกระดาษนี้คืออะไรไปไหนอะ
ขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้นต่อมันเป็นทางขึ้นหมดเลยโบ๊ทมันเป็นทางขึ้นหมดเลยเออ
อันนี้ก็ซิล่ะ
แล้วผมลงไปข้างล่างนะ
เออ
พี่จอมุมไหนบอกก่อน
มุมบนเนี่ยต้องเออ
มุมเดิมใช่ไหม
นับไปมันนับไฮแล้วมันนับไฮแล้ว
หายแล้ว
ตรงไหนวะ
ฉันจะพูดจะถึงแล้วพี่จะถึงแล้ว
เฮ้ยมีคนวิ่งข้างนอกก็ซิล่า
ตรงไหน
นี่ ทางนี้แหละฝั่งนี้แหละ น่าจะนอกรั้ว
กระดาษในโบ๊ทที่มันอัพ
ตู้เต็ตู้เต็ ไปยิงกระดาษคู่ปะ
เออ
ระวังนะ
ได้นะ
เผื่อมีปืนแล้วมายิงสวน
โอ้ยกูตายเฮีย เฮียกูแตก
ผมลงไว้เปล่าให้ผมลงไว้เปล่า
เออ ตายปะเซฟโบ๊ท
รอ
ให้ผมลงไว้เปล่า
ต้องไป ต้องลงไปต้องลงไปช่วยต้องลงไปช่วย
นั่นก็ซิล่าอยู่ข้างบนนะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ป้อมแซมเปิดยังวะ
ลงข้างล่างให้
ต้องลงไปช่วยไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดพี่ยังไม่ได้ต่อยังไม่ได้ต่อ
ป้อมไม่ได้เปิดใช่โอเคโอเค
เฮ้ย ตัวอยู่ข้างล่างพี่
ตายไหมตายไหม
ตายตายตาย
เล็บล็อกให้พี่หน่อยพี่จะยิงบ้อง
ตรงนั้นแหละข้างล่าง เฮ้ยมีอะไรอยู่เก็บไปหน่อยนะ
เออ
เดี๋ยวมันเก็บของเราได้นี่ตรงนั้นนี่ผมให้พี่ เนี่ยยิงห้องเนี้ยห้องเนี้ยยิงอัดลงมันเลย
ได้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 
ให้มันแตกให้หมดอ่ะ
ไม่ลูกบ้องพี่หมดแล้ววะ
จะเข้า
หมดเหรอ
บอสเหลือปะ
เดี๋ยวมาเอา
มาหนึ่งพี่ยิงก่อน
ห้องไหนห้องไหน จะเอาห้องนี้เลยใช่ไหม
เออห้องที่ประตูไฮอ่ะ
เอาเลยยิงเลย
พี่ เอาลูกบ้องไป
เฮ้ยมีคนเกิดข้างนอก
ไอ้มันมีตัวเด็กตัวเด็กมันมีตัวเด็กจะอ้อม
กูเกือบไอ้เซฟมึงเอ้ย
ตัวเด็กเข้าไปแล้วนะตัวเด็ก
มาเปิดกระดาษแล้วเปิดกระดาษแล้ว
ตาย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 
โบทยิงต่อโบทยิงต่อโบทยิงต่อ
มีตัวเหรอมีสองตัวใช่ไหม
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว พี่ได้บิวพี่ได้บิว โอ้โหซันเฟอร์เยอะ
แต่ได้ค่ะ
ผมวางบนนะพี่ผมรอวางบน
ได้พี่ว่าพี่วายไม่ได้วะบ้านมันเตี้ย
ไม่ได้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 บ้านมันเตี้ยมาก
เออ
เอาไว้งี้แหละเอาไว้งี้แหละ เอ้ยใครมา มารับป่ะพี่จิก
อัพปิดเหรอ
เออ
อัพเป็นไม้นะยินเสียงเป็นไม้นะไม่ได้อัพเลย
เออเอาเป็นไม้
พี่ยิงได้นะ
ยิงเลยยิงเลย
เอาไงให้ยิงออกไหม
เอาหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่ง
ออกไปเลย
หรือว่ารอก่อนเซฟยิงไหม
เขาต้องมีของ
วิวแตกวิวแตกเดี๋ยวพี่จะไปเอาลูกบ้องเหลือว่าโบสมีพี่อีกปะกระสุนดำอยู่ไหนกระสุนดำห้าแตกเมื่อกี้
ไปเลย
เหลือ3ลูกสุดท้ายเอาปะ
เอามา ตอนที่เราเตรียมวางบิวบนบ้านนะ
ได้พี่
เซฟหลังนี้เซฟ
เออ
มีตัวเด็กเดิน
เห็น
เฮ้ย
เข้าบ้าน
แล้วพี่จิก
ไอ้เหี้ยมันปิดตรงนี้ว่ะกูออกไม่ได้
ใช่ใช่มันปิดมันปิดมันยิงก่อนพี่ยิงก่อนพี่ยิงก่อน
พี่ขออาหน่อยดิขออาหน่อยขออาหน่อย
มาเนี่ย
เอาไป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 
พี่ว่ายิงพี่ว่ายิงตัวนี้ออกก่อน
ไม่พี่อยู่ไหน
นี่อยู่นี่ข้างล่าง ไหนอ่ะ
โยนแล้วพี่ โยนไปแล้วนี่ไงนี่ไงขา
โอเคใจเย็นใจเย็น
มาเกิดข้างบนเกิดข้างบนสองตัว
ไปล็อกไว้ไปล็อกไว้ไปล็อกข้างบนเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ข้างล่างเองเล่นข้างบนไปเลย
แต่ยังพี่
ยังพี่ต้องออกตรงนี้ก่อน เฮียหอขวางไอ้สัตว์เอ้ย
มีคนอยู่ข้างนอกอ่ะตัวเด็กอยู่นะ
ตายตัวเด็กตายไปแล้ว
ลูกหมีตก
อีกตัวไม่เห็นนะ ไม่รู้เกิดในบ้านเปล่า
หอจะระเบิดไหมเนี่ยไอ้สัตว์ ควันลุกเลยไอ้สัตว์ โอ้โหแม่มันเป็นไอ้นี่เลยว่ะ ไม่น่าพอว่ะ
ทำงี้เลยเหรอ
เออ
เฮ้ยมันกำลังมาพี่จิก
เดี๋ยวรีบไปรอเลยเดี๋ยวพี่เอง
กี่โมงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่โมงพี่จิก
ตรงนี้แตกแล้ว
ฟังได้ไหม
ยังวางไม่ได้ยังวางไม่ได้
วางไม่ได้ใช่ปะ มันมีสี่ทิศเลยเหรอวะ
สี่ห้าทิศอะสี่ทิศอะ
เดี๋ยวพี่ซ่อมฮอก่อน
หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าเลยอะ
โอ้โหงั้นก็ขนของดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
กดรอบเดียวไม่จบด้วย
มันเปิดตลาด
เปิดตลาดเปิดตลาด
กลางรถ ไอซีนี่มีไอซีนี่มี
เราต้องเคลียร์ เตียงมันวะ
บ้านมีทางขึ้นสองฝั่งเลยว่ะ
เออ
ยิงแม่งทิ้งเลยยี่ทางขึ้นเลย เก็บของเลย
พี่ได้ผ้ามาละ
ไม้มาเต็มลังเลย
พี่เอาห้องเตา
รังไม้ในพี่รังนี้พี่รังนี้ที่
พี่เห็นแล้วซันเฟอร์อ่ะ
โหเป็นบุญเลย
ให้กระสุนดำอีก
โหดิดปืนเพียบเลย
มีเซตเปล่าวะ
มีอะไรไหม น่าจะมีมั้ง
มีเซตไหม มี
มีของแจ็คมือเดียว
มีปืนบุ่งเข้าบ้านมันอ่ะ
เออแจ้งเมื่อนี้แจ้งเมื่อไหมที่เซฟ
เนี่ยในนี้ก็มีกล่องแจ็คมือ
เฮ้ยไอพี่จะขนพวก ซันเฟอร์กลับก่อนนะ
อ่ะ
เอาเลยพี่กลับเลย แต่หอเล็กไหมพี่
เออเดี๋ยวพี่ไปหอเล็กขึ้นพี่เอาหอใหญ่ขึ้นไปข้างบนเนี่ย ไอ้หอใหญ่อยู่ข้างล่างกันดีละบดไม่ได้พี่อะบด มีบันไดเหลือปะมีบันไดเหลือไหม
มี
ขอหน่อย เดี๋ยวพี่กลับไปเก็บของพี่มาขนเรื่อย
ผมไปด้วยได้เหรอ
ๆมาเลยมาเลย เฮ้ยเปิดประตูมา
เปิดประตูเปิดประตู
ผมรอยิงมันอยู่
ไม่ไปบันได
พี่
รอ
เซฟเซฟเซฟ เร็วเร็วเซฟ
เดี๋ยวผมยิงไปก่อนพี่
ไปกี่คนเนี่ย
สองคน
เดี๋ยวเฝ้าให้
ผมขอยิงไปก่อนพี่ยิง ตายแล้วตายแล้ว
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
<coughs> มันเกิดไหนวะเหี้ย
มันมีเตียงรอบๆอ่ะเออ
อยู่ข้างนอกอีกตัวหนึ่งนะ รถซิลาอยู่ข้างนอกอีกตัวหนึ่งนะ
มึงขึ้นมาก่อนเซฟรีบขึ้นมาก่อน
เอา ฝั่งอีกแล้ว
มันมีทางเข้าสองฝั่งมันดูยาก
เนี่ยมัน เนี่ยมันกำลังจะเข้าฝั่งเนี่ย
มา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 
อ่ะแล้วไปก่อนเลย
มันมีเตียงในบ้านปะ
น่าจะไม่มีแล้วแหละกูว่า
ไม่
มันยังเปิดตู้ได้อยู่เลยอ่ะ
ไอ้พวกของไอ้ที่มันปืนตามปืนลูกซองอะไรพี่วุฒิ
ไม่เปิด
ระวังนะ
ตลาดก่อน เปิดตลาดเปิดตลาด
กดจะเพิ่มหมดแล้วใช่ไหมพี่หญิง
เออเกือบหมดเกือบหมดเกือบหมด
พี่อะ จะกลับไปขนใหม่
ได้ยิงปืนมาโคตรเยอะแถวนึงเลยมั้งเนี่ย
ถ้าคิ ดว่าอะไรไม่จำเป็นเราขนที่เราขนกลับมาสี่เรากลับมาสี่คนเลยเรา
ตายใช่ไหม ตาย
พี่เอาไว้กล่องหน้าก่อนนะส่วนหนึ่ง ค่อยย้ายเข้าไป
เอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน
จะบนหรือบงหมดยังของเองอะ
เหลือลูกหนึ่ง
เราจะไม่เจาะต่อใช่ไหมหรือจะเอาต่อปะไม่ต้องหรอกมั้งเนอะ
อะไรนะ
เราจะไม่เจาะต่อเนาะ
เจาะต่อไหม
ไม่ได้ยิงอะไรอะไรนะ
จะเจาะต่อเปล่า
จะเจาะต่อไหม
เจาะอะไรต่อ
ไม่ต้องแล้วเนาะบ้านมันอะ
มันหมดแล้วมั้ง
พอละ
คุ้มแล้วอ่ะได้ซันเฟอร์แล้วอ่ะได้บิวแล้วอ่ะไม่มีอะไรเอาแล้วอ่ะ
เอ อ ไอ้ที่นี่ปะเนี่ยเจ้าของบ้านอะ
เดี๋ยวจะเจาะบ้านเล็กมันอีกหลังนึงอ่ะ
พูดออฟไลน์กาย โกเซิร์กเอ